ค่ะสำหรับ webinar ในครั้งนี้นะคะ คุณแนนจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Wholesale Rate นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปฟังคุณแนนกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็เดือนนี้เนาะเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับsection ของ Hotel Rate เพราะว่าการทำrevenue ในของโรงแรมเนี่ย มันจะมีหลาย section ด้วยกัน ก็คืออาจจะมีทั้งออนไลน์ เป็นทั้งออฟไลน์ แล้วก็จะเป็นแบบ TA rate อะไรพวกนี้เนาะพี่จะมาอัปเดตตัว Wholesale Rate หรือที่เราเรียกกันว่า B2B rate เนื่องจากว่าการMonthly Meeting ของเรารอบนี้มีการพูดเกี่ยวกับ B2B rate ไปเยอะบางโรงแรมอาจจะเอ๊ะไอ้ B2B rate เนี่ยมันคืออะไรนะอะไรเงี้ยวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันว่า B2B rate เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง แล้วมันทำงานยังไงเนาะทีนี้ตัว B2B rate อะค่ะหรือ wholesale rate เนี่ยมันก็คือจะเป็นตัว net to hotel เป็น rate ที่เป็น net to hotel เลยที่เรา launch ออกไปให้แต่ละ agent ที่เขามีตัว wholesale กัน จะมียกตัวอย่างเช่นจะเป็น trip.com เนาะตัว trip.com เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงในตัว B2B rate เพราะว่าเขาอะเติบโตมาจาก B2B rate แล้วก็ตัว B2B rate เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ rate ตัวที่เป็น net rate ของโรงแรมเนี่ยที่เราเอาไปให้ทาง agent เลย แล้วก็บอก agent ว่าฉันจะไม่นับ rate รับเน็ตที่ต่ำไปกว่านี้นะ หรืออะไรเงี้ยคือยังไงก็แล้วแต่โรงแรมจะต้องได้เน็ตตามที่เราตั้งไว้ ซึ่งตัวเนี้ยในปัจจุบันอะมันสามารถ control allotment ได้ด้วยตัว Channel Manager เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะค่อนข้างง่าย มันจะกลายเป็น base occupancy ให้กับทางโรงแรม ยกเหมือนกับว่าเราอะสามารถเก็บตัว occupancy ได้ก่อน เพราะตัวนี้ rate มันจะค่อนข้างที่ต่ำกว่าตัวออนไลน์ rate เนาะ เพราะว่า agent อะเขาจะเอา net rate ตัวนี้แหละ ไปขายให้กับ agent ต่างๆ โดยที่ agent พวกนี้เขาจะไป mark up เอากันเองว่าเอ้ยสมมุติว่าพี่จะตั้ง rate มาว่าโรงแรมฉันจะต้องได้ 500 บาทนะ agent ที่เราให้ rate เขาไปอ่ะเขาก็จะเอาเน็ตตัว 500 เนี่ยเอาไปขายให้ agent ที่2 agent ที่ 3 ซึ่ง agent ที่ 2 ถ้าสมมุติว่าอยากได้ กำไรเพิ่มขึ้น 100 เขาก็จะต้องไปขายที่ 600 อย่างเงี้ยก็คือคุณจะขายเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่เราจะต้องได้ที่เท่านี้คือ 500 บาท อันนี้ก็คือจะเป็นตัวB2B rate ที่เราแบบพยายามที่จะคุยกับทางโรงแรมว่าเรามี B2B rate launch ออกไปนะอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่เรามี occupancy ประมาณด้วยนโยบายของเราแล้วเราถ้าวันไหนที่เรา occupancy 40%หรือ 50%เนี่ย โดยส่วนมากที่จะนับที่ 40%พอ 40%เราจะปิดตัว segment ตัวนี้เลย เพราะว่ามันราคามันแบบเอามาแค่เป็น base อย่างเดียวแล้วเราก็จะไป up ราคาในออนไลน์เนาะแล้วพอออนไลน์แบบ คือพอตัว segment B2B ไม่มีขายแล้วอะยังไงลูกค้าก็ต้องซื้อออนไลน์แหละ แล้วก็เราแบบมี มีรายได้เข้ามาในโรงแรมแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องเป็นกังวลมากว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะมี occupancy ไหมหรือว่าจะมี booking จองเข้ามาไหม ตรงนี้จะไม่เกิดปัญหานั้น แล้วมันจะทำให้ ADR ของโรงแรมอะ สูงขึ้นด้วย ค่ะก็จะเป็น
อืม
ตัว B2B rate ที่เอามาแนะนำกันในวันนี้ แบบเจาะลึกเข้าไปว่ามันคืออะไร และการทำงานมันเป็นยังไงมีประโยชน์ยังไงเนาะค่ะ
โอเคค่ะพี่แนนขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ช่วยชาวธุรกิจโรงแรมได้เข้าใจมากขึ้นเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันเนาะถ้าเราจะได้รู้ rate ราคาที่สามารถตั้งราคาได้นะคะ โอเค ค่ะจะมีอะไรเสริมไหมคะ
อ๋อ จะแจ้งว่าในช่วงที่มันเป็นเหมือนแบบว่า low season อะไรอย่างเงี้ยค่ะ strategy เนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เหมือนแบบยอดของเราอะค่ะ มันสูงขึ้นเนาะโดยที่เราอาจจะเหมือนแบบมีผู้ช่วยเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเนี่ยไปขายห้องให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น strategy ที่ดี โรงแรมไหนที่เหมือนแบบอยากจะเพิ่มยอดจองในช่วงเนี้ยก็สามารถลองติดต่อหรือว่าปรึกษาทาง Hotel Plus ได้นะคะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แนนมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน webinar ครั้งหน้าเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ